Hello what's up guys นะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ Welcome to Surgeon Simulator สองพันสิบสาม นะครับผม เออโอเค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  อ่าท่านผู้ชมสงสัยนะว่าทำไมผมถึงพูดภาษาอังกฤษกระแทะด้วย เออ ช่วงนี้อยากอยากอยากพูดได้อยากเสียงอะเสียงอะอยากได้เสียงฝรั่งอะ ที่แม่งพูดอะเห็นปะเออ ไอ้เงี้ยอย่างเงี้ยแม่งเฟี้ยวว่ะอยากได้ โทรมาจังเลย เออเดี๋ยวรับสายก่อน ใครโทรมาวะ เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับ อะไรนะครับ เฮ้ย บ๊อบ บ๊อบเป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะไปช่วยลูกคุณอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ อ่า บ๊อบนะครับ มาพบกับคุณหมออันนอตตี้ นอตตี้ โอเคมา บ๊อบสวัสดี ฮัลโหลบ๊อบ บ๊อบ บ๊อบสวัสดีครับ อ่า ปกติว่าหมอมันต้องมีคนมาช่วยข้างๆไม่ใช่เหรอ ทำไมกูมาอยู่คนเดียว กูต้องการคนมาช่วย โอเคครับ อ่า นะ ในจุดๆนี้นะเราต้องให้ เขา ปิกเอาปิก <laughs> fuck you fuck you guy โอเค เอาไปเลย เยี่ยม อ่า ดื่มน้ำเลยครับ บ๊อบ ดื่มน้ำหน่อยนะ จะได้มีแรงภูมิต้านทาน ภูมิต้านทาน เอฟเฟกต์กระจาย ต้องจับตะแคงมือนะมันตั้งอย่างนี้ ตั้งไม่ดูตามมาตะ รู้สึกว่า ไอ้นี่เอ้ย อะไรอ่ะ เฮียตกใจหมดเลย แม่งเหมือนหนังผีเลย หนังหมีอะ ครับ เราจะเอาฉีดยาชากันนะครับ บ๊อบ ฉีดยาชานะ เฮ้อ โอเค บ๊อบ ฉีดยาชา โอเค บ๊อบ โอเค เสร็จแล้วละบ๊อบ เมื่อกี้ เมื่อกี้เหมือนอะไรแวบวะ ไม่รู้ดิ คือจะ โอเคครับ เรา เราจับมันจะได้แล้ว เฮ้ยจะเฮ้ย โอเค จับได้ละ โอเคบ๊อบ ใจเย็นนะบ๊อบ หน่อยจะช่วยนายเองบ๊อบ Buffalo Side I know said up your kid me he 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 บราฟ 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 ครับโดยสวัสดีจะครับจะทำนั่นจะทำใครคุณจอนะครับ นะ อยู่นิ่งไม่เป็นเหรอวะ เฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้นะครับกระดูกกำลังจะเริ่มหมดแล้วนะครับหมดจากโลกนี้นะครับ ทุยปกติว่า อวัยวะข้างบนมันต้อง พวกตับไตไส้พุงก็ อย่างเงี้ยมันต้องอยู่ ข้างบนกระดูกไม่ใช่เหรอทำไมกระดูกมันไม่อยู่ข้างบนวะ ไอ้สัตว์ประหลาด โอเคครับ หมดไปแล้วนะครับนี่ เราไม่เคยมาถึงจุดๆนี้ได้นะครับ อ่าแล้วปอดเราเลือดกำลังกำลังลดอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วตอนนี้ครับเราก็ต้องเอาตับ ตับไตไส้พุง ออกมาก่อนนะครับเราจะเอาอะไรวะเนี่ย มันคืออะไรบ๊อบ เอาไปดมก่อนไป บ๊อบ บ๊อบ อ๋อ โอเคบ๊อบดมก่อนนะบ๊อบ โอเคบ๊อบ ไปเราจะเอานี้นะครับ นะครับ นี่บ๊อบเอาไปดมเลย ปอดนายไม่ไม่ได้รับคุณภาพ เย้เคไม่เคยมาถึงจุดจุดนี้ได้ โอเคครับเราจะเอาตัดนี่นะตัดตัดตัด ตัดเลยตัดเลยชับชับชับ ไม่ใช่ละ คือจะ โอเค อ่าเราจะตัดนะครับ ตัดเลยนะตัดเลยนะ ตัดเลยนะบ๊อบบ๊อบใจเย็นนะบ๊อบมาไปช่วยนายเองบ๊อบ โอเค เราต้องตัดเราต้องตัดไอ้ส้นตีนนี้ก่อนนะแม่งไม่ยอมออก ออกสิ กูจะช่วย เอาเฮ้ย เลือดเต็มเลย เลือดเต็มเลยกระโชยเปียก <laughs> จับสองนิ้วเลยนะแม่งเฟี้ยวเอาเฮ้ยเลือดเต็มเลยกูจะเห็นทางไหมเนี่ย โอ้ my hair เราไม่เคย บ๊อบ ขอช่วยหน่อยเองนะบ๊อบ นี่กูจับมาโดนไม่ได้อ๋อจับมาโดนอยู่โอเคเราตัดทำการตัดขั้วหัวใจอะ หยุดเต้นสิ ใจฉันเต้นมันเป็นจังหวะนะ เย็ด หยุดเต้นแล้วครับ แล้วตอนนี้นะครับเราต้องเอาหัวใจเอาอันเก่าออกก่อนนะครับ เอาออกมาแล้วเย็ดเค ฝันจะเป็นจริงเฮ้ยเลือดมันหมดเร็วอะ เร็วๆดิเฮ้ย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  กูรีบนะเอาเฮ้ยเปิดให้กูสิ โอเค เฮ้ยอย่าหนีกู ตื่นเต้นนะเนี่ย โอเคครับ จับมาแล้วครับ ปล่อย เสร็จดิเอ้าเฮ้ย นี่กระดูกบดบังเหรอ เอาเฮ้ยเฮ้ยรู้สึกกูสำเร็จแล้วนะ กูสู้กูรู้สึกว่ากูสำเร็จแล้วนะไอ้ไอ้ กูทำได้แค่ครั้งเดียว โอเคบ๊อบเมื่อกี้กระดูกนะทำไมไม่เอาออกมา กระดูกอะ เฮ้ย เฮ้ย อีบ๊อบอีบ๊อบหำน้อย เอาไปแดกซะที่กูเหมือนไส้มึง โอเคคลัช เราค้อนเนี่ยค้อน ทุบง่ายนะครับ หายไว เอาเฮ้ย ยอ เขาให้เป็นรูปตัว M อ้าโอ้ชัดช้า ให้เป็นรูปตัว M ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอานี้ก็ได้วะ เมื่อกี้เหมือนอะไรวะตอนที่เรามาตรงนี้นะครับเราจับส้นตีนนี้ครับก็จะมีพลังงานนะครับชิ่งขึ้นมา จะรู้สึกว่าถ้าตัดกระดูกนี้เราจะเลือดน้อยสุดเลยนะ หมอทำการช่วยนายเองบ๊อบ บัฟฟาโลไซ บัฟฟาโลไซ เป็น เฮือ เฮือ เฮือเอา โอเคค่อยๆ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 มือมึงเป็นอะไรเนี่ยฮะ มือมึงค่อยไม่เป็นเหรอ ชอบรุนแรงใช่ไหม โอ้รู้สึกว่าทำได้แค่ครั้งเดียวได้แบบนั้นแหละ เอาเว้ย เข้าไปแล้วอ้าแม่แม่แม่ รู้สึกว่าเลือดลดไปเร็วมากเลยครับณจุดๆนั้นณจุดๆนี้ณจุดๆนั้นณจุดๆนี้ อีซึมเลยทีเดียวนะครับ <laughs> ขำแดกแล้วเออ ชิบหายแล้วทำโอ้โหรู้สึกว่าแม่ง อ๋อตัดอ๋อตัดอย่างนี้ อีซึม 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 ไม่ทันแล้วอีซึม อาจจะ โอเค บ๊อบ ขอแสดงความเสียใจกับนายด้วยนะบ๊อบ โอเคเมื่อกี้ บ๊อบ ขอแสดงความเสียใจที่นะบ๊อบ เดี๋ยวเราจะแจ้งทางครอบครัวกันนะครับว่าบ๊อบตายห่ำไปแล้วนะครับ บ๊อบ เมื่อไหร่แม่อะไรจะโทรมาเนี่ย จะมี แค่นี้เหรอ หัวใจ อะไรต่อไส้เหรอ ส่วนตรงท้องนะครับต่อไปก็จะเป็นสมองมั้ง ก็น่าจะใช่นะ โอเคครับความความพยายามเชื่อความสำเร็จต้องอยู่ที่นั่นนะครับเราจะไม่ท้อนะครับ ระหว่างที่รอเราจะรอแม่บ๊อบโทรมานะครับ น่านโทรมาแล้วเย่ บ๊อบ สวัสดีบ๊อบ แม่นายโทรมาแล้วนะ สวัสดีครับ ฟังหน่อยดิครับว่าแม่บ๊อบตายแล้วมึงฟังกูมึงสิผมขอโทษผมผิดไปแล้วมึงฟังกูบ้างดิ fuck you พ่อผมสิสัตว์ยิบแม่ง ฟังกูบ้าง มึงตัดสายต่อหน้าต่อตากูเลยบ๊อบ แม่แม่มึง แม่มึงทำไม ทำไมแม่มึงคนส้นตีนกูเหลือเกินเนี่ยฮะแม่แม่มึงเนี่ยฮะบ๊อบ บ๊อบมึงบอกเหตุผลมาทำไมแม่มึงถึงเป็นคนอย่างนี้กูพยายามที่จะบอกมึงแล้วนะว่ามึงตายห่าไปแล้วกูพยายามจะขอโทษแม่มึงก็ไม่ฟังกูเลย กูคราวนี้กูจะให้มึงตายสมใจแล้วไอ้สัตว์ มึงตายอย่าแก่ มึงตายไอ้สัตว์แม่มึงกวนตีนกูนะบ๊อบบ๊อบมึงไปคุยกับแม่มึงเองนะบ๊อบแม่มึงกวนตีนกูเองนะบ๊อบ บ๊อบไอ้บ๊อบ บ๊อบแม่มึงกวนส้นตีนกูบ๊อบมึงไปคุยกับแม่มึงเองนะบ๊อบ มึงไม่เกี่ยวนะบ๊อบมึงไปคุยกับแม่มึงเลยนะเพราะหาแม่มึงกวนตีนกูอะเออบ๊อบมึงเข้าใจกูมั่งนะบ๊อบ โอเคบ๊อบ จะไม่ให้มึง ยากเย็น โอเคบ๊อบ โอเคบ๊อบ แม่มึงกวนส้นตีนกู แม่มึงกวนตีนกูเข้าใจไหม โอเค ปักเงี้ยแหละ ปักเงี้ยแหละ ปล่อย ปล่อยสิ โอเคบ๊อบ แม่มึงตายนะบ๊อบ กูจะฆ่ามึงก่อนเลยค่อยไปฆ่าแม่มึงทีหลังแล้วนี่คือฟอสซิลไดโนเสาร์แล้ว ไปละ บ๊ายบาย โอเค ตายแล้ว อืม โอเค แม่งมึงตายเลยสัตว์บ๊อบ แม่งคนตีนเลยนะบ๊อบไปเคลียร์กับแม่มึงเองนะมึงไปหลอกหลอนแม่งเลยนะไปเกี่ยวเอ้ย ของยา รอรอมึงโทรมา โอเคโทรมาครับ สวัสดีครับ
Hi there, how you doing, Nigel? Um,
นี่พ่อเหรอครับผม
business.
เออพอดีว่าบ๊อบแม่งเดฟไปแล้วครับ
Quite a lot of drugs. I'm
อะไรนะครับ
worried about you, my friend.
โอ้ผมขอโทษไปไปไปเคลียร์กับแม่นะแม่แม่คุณกวนเอ้ยเมียภรรยาคุณกวนตีนผมนะครับ โอเคครับสำหรับเกม Surgeon Simulator นะครับผม ภาคสองพันสิบสามนะครับก็ไปหาโหลดกันได้เลยนะครับ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกลับลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายอีบันแจ้